ดีใจครับเพราะว่าเราเองก็ได้เปิดแบรนด์ที่นี่ด้วยเหมือนกันก็รู้สึกว่าเออดีที่สยามเพนเตอร์เนี่ยตอนนี้ก็พยายามที่จะเป็นหับของออผู้ประกอบการของประเทศไทยทําให้แบรนด์ไทยหลายแบรนด์เนี่ยก็มีโอกาสได้แจ้งตัวที่นี่แล้วก็ได้เดติบโตที่นี่ครับก็ไทยกับประเทศไทยแล้วก็สยามเพนเตอร์ด้วยครับแสดงว,ว่าเราคุ้นชินกับสยามเดินเตอร์เป็นอย่างดีครับผมชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับพี่ต่อมา โซนไหนอะ่ะคือจริงๆชอบหมดเลยอ่ะชอบแบบไลฟ์สไตล์ชอบเสื้อผ้าแฟชั่นของไทยอะไรอย่างเงี้ยเพราะาที่สยามเซ็นเตอร์เราจะเห็นว่ามันมีหลายๆช็อปที่เป็นของดีไซเนอร์ไทยโดยเฉพาะเท่านั้นที่มีที่นี่นะครับผมแล้วก็มีหลายๆช็อปที่ มีสินค้าแค่ Exclusive สยามเซ็นเตอร์ถึงได้มีแอปสุดสยามเกิดขึ้นมาด้วยตรงนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วน้ำหอมดีดีนี่อยู่โซนไหนครับพี่ต๋องน้ำหอมดีดีก็ต้องอยู่โซนของแถวเซ็นเตอร์นี่แหละฮะก็จะมีกระจายกันตามป๊อปตามบูธต่างๆอะไรเลยฮะแล้วรวมรถึงที่แอปสุดสยามของสยามเซเล็กด้วยนะครับก็จะมีแบบมีเอาแบรนด์ต่างๆมามาปรวางิจำหน่ายในของสยามครับผมถ้าเป็นต้องนิดนึงเหรอว่า อยู่กับสยามเซ็นเตอร์มาเพิ่งเปิดตัวแบรนด์น้ำหอมลาโลมากับสยามเซ็นเตอร์เป็นเมื่อเดือนที่แล้วที่ผ่านมาครับผมตอนนี้ก็เปิดตัวไปได้เดือนหนึ่งละครบหนึ่งเดือนพอดีครับผมแต่เป็นแบรนด์ที่ตอนนี้คู่ได้ความสนใจขนานมากจริงๆขอบคุณมากเพราะเดือนที่แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากสินค้าที่เราสต็อกไว้สำหรับการเปิดตัวก็หมดก็ต้องเอาสต็อกออนไลน์มาจําหน่ายด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากขอบคุณสยามเซ็นเตอร์ด้วยที่แบบทั้งช่วยเรื่องของประชาสัมพันธ์แล้วก็เรื่องของพื้นที่แล้ว เราเอื้อโฟร์เราดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่เดินผ่านไปผ่านมาก็แบบมาอุดหนุนรู้สึกว่าประทับใจมากแล้วก็เราเห็นว่าที่เนี่ยมันไม่ใช่แค่คนไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าของสยามเซ็นเตอร์ไม่ใช่แค่คนไทยเราเกินครึ่งเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเราก็เลยเห็นว่าเอ้ยเราสามารถที่จะส่งต่อความเป็นไทยหรือโปรดักสินค้าบริการของไทยเนี่ยให้กับชาวต่างชาติได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมธุรกิจของเราเป็นยังไงบ้างคะก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเพิ่งรู้สติว่าถ้าหัดต้องผลิตงานใช่ครับตอนนี้ก็ สั่งเพลรับต่อไปแล้วครับก็จะถ้าไม่ปลายปีก็ต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันไนมันกลิ่นเป็นวิเศษว่าหมดเร็วมากจริงจริงหมดพอๆกันเลยฮะแต่ว่ามีกลิ่นที่ทุกคนเรียกร้องคือกลิ่นสยามมอร่าคือเป็นกลิ่นที่ผมมาทําขึ้นมาปรุงที่แรกปรุงขึ้นมาเพื่อแจกฟรีเฉพาะในงานนี้เท่านั้นแต่เป็นกลิ่นที่ทุกคนถามหาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยวางแผนที่จะทําการปรุงสยามมอร่าขึ้นมาเพื่อให้เป็นแบบซิกเนเจอร์ของแบรนด์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ระหว่างนี้ก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆอยู่อะไรเงี้ยครับผมแต่ก็อาจจะมีแบบยังเหลือโปรดักต์บ้างเล็กหน่อยแบบค่อยๆทยอยออกอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากก็สอบเป็นต้นไปก็จะมีมีอาจจะต้องมีพื้นที่ถาวรให้แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วธุรกิจบางงานนี้เตรียมมีธุรกิจตัวต่อไปหรืออะไรยังไงตอนนี้ก็ถ้าโฟกัสไปก็จะมีธุรก,กิจน,น้ําหอมเป็นหลักก่อนนะฮะแล้วก็จะมีแบบทำงานกับทักกา้าทำงานกับสมาคมนักแสดงแล้วก็ทํางานการแสดงด้วยเหมือนกันเลยนะครับ ช่ครรัับมมนาอะไก็ก็ชอบแบบชอบโดยตัวเองชอบแบบเออเรารู้สึกว่ายุคนี้เป็นยุคที่ทุกคนแบบหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าพื้นที่บ้านเรามันมีแบบพื้นที่สวนเล็กๆอยู่ก็เลยปลูกผักกินอะไรเนี่ยครับใช่ส่วนตัวเลยะครบทุกอย่างเลยครับตอนนี้อยากจะปลูกอะไรแบบไม่ดีใหญ่หน่อยสิยากครับแต่ก็ขอให้คนช่วยสนับสนุนแบรนลาโรมาด้วยครับเราจะได้มีตังค์ไปซื้อบ้านใหม่ก็คือตอนนี้ก็คือ ใช่ครับผมใช่ครับผมครับก็ขอฝากต่องด้วยนะครับผลตอนนี้ก็มีแบรนด์ลาโลมาอยู่นะครับจะมีช่องทางจำหน่ายออนไลน์ทุกช่องทางนะครับช้อปปี้ลาซาด้าแล้วก็ t ิ k กต็อกช็อปนะครับผมแล้วก็งานของฝั่งทักก้าด้วยที่ทำกับอนุกรรมการซัพพลายเอร์แล้วก็งานของฝั่งสมาคมคนนักแสดงรวมถึงงานการแสดงของผมที่ก็ตอนนี้ก็มีเตรียมตัวอยู่บ้างแล้วอะไรเงี้ยครับก็ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ปีหน้าครับปีหน้าเริ่มถ่ายทำแต่ได้ดูเมื่อไหร่ก็ยังแล้วแต่โปรดักชั่นเขาอีกทีหนึ่งเลยเป็นโปรเจกต์เป็นภาพยนตร์ครับยังบอกไม่ได้เลยเพราะเขาเองยังไม่บอกผมเลยเราก็ไม่รู้ใช่ใช่ครับะเจอกันแน่หรอคระครับขอบคุณมากครับ